สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ กลับมาพบกับแนนอีกครั้งค่ะ วันนี้แนนมีเมนูเด็ดๆที่เป็นของหวานหรือของคาวก็ได้นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนั่นก็คือเมนู Crispy Banana ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบในการทำกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุดิบนะคะ นั่นก็คือวัตถุดิบหลัก banana หรือว่ากล้วยค่ะ แล้วก็แผ่นปอเปี๊ยะค่ะ ไข่ไก่ นมค่ะ เนยค่ะ น้ำตาล แป้งข้าวโพด แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ อันนี้ส่วนตรงนี้ที่แนนจะทำนั่นก็คือครีมวานิลาครีมค่ะสำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำ Crispy Banana กันก่อนเลยนะคะ เราจะทำเป็นวานิลาครีมก่อน นั่นก็เริ่มจากการเอานมเทใส่กระทะ เออ เทใส่หม้อ แล้วนำไปต้ม เทนม น้ำตาลด้วยค่ะ เราจะต้มให้นมเดือด ตอนนี้เรารอนมเดือดใช่ปะคะ แล้วเราก็ใส่แป้งลงไปในไข่ นี้ อ๋อ ลืมอีกอย่างหนึ่ง กลิ่นวานิลาด้วยค่ะ อัตราส่วนเนี่ยไปดูได้ในเว็บของเรานะคะ ที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมารอนมเดือดกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นมของเราก็ใกล้เดือดแล้ว แล้วก็อุ่นแล้ว อันนี้ไข่ที่แนนใส่ไปกับแป้งเมื่อกี้ เราก็ตีให้เข้ากันนะคะ พอตีเข้ากันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอานมที่มันอุ่นๆอ่ะมาเทลงไป เราจะไม่เทลงไปทีเดียวในกระทะเลยนะคะ เพราะมันจะทำให้ไข่เราสุก แล้วก็ตัวเนื้อครีมของเราเนี่ย มันเป็นเม็ด มันจะไม่เรียบเนียน เดี๋ยวเราจะรอนมเดือดแป๊บหนึ่ง เร่งไฟหน่อย คนให้เข้ากันเลยนะคะ หรือถ้าใครจะกรองก็กรองได้ค่ะ มันจะได้เนื้อเนียนยิ่งขึ้น ตอนนี้นมเราก็ร้อนแล้ว แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็คนไปด้วยนะคะ แล้วก็คนเขาให้ขึ้นเป็นครีมอะค่ะ คนขึ้น สำหรับเนยเนี่ย เดี๋ยวจะใส่ตอนท้ายสุด โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ครีมได้ที่กันเลยแล้วกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ครีมของเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ เอาให้ข้นอย่างนี้เลย แล้วก็ตอนที่เราเปิดไฟเนี่ย เราจะใช้ไฟอ่อน ไฟอ่อนๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวเรา เดี๋ยวครีมของเราจะไหม้ และได้ที่แล้วเราก็ใส่เนยลงไปค่ะ ก็คนให้เนยละลาย มันจะเพิ่มความหอมให้กับตัววานิลาครีมของเราค่ะ นี่คนให้เข้ากันให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวเราจะเทใส่ชามทิ้งไว้ให้มันเย็นตัวลง โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้วานิลาของแนนก็เย็นแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการห่อปอเปี๊ยะกัน โอเค เราก็เตรียมไข่ไว้ชุบด้วย นี่กล้วย กล้วยนะคะ เราก็หั่นอย่างนี้นะคะ นี่เราก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งมาเลย เพราะว่าแผ่นปอเปี๊ยะเราไม่ได้ใหญ่มาก หั่นอีกครึ่งนึง โอเค นี้ จะเตรียมไว้ก่อน แล้วก็ทาตัววานิลาค่ะ วานิลาครีม ทาลงไป แล้วก็วางกล้วย วางกล้วยนะคะ แล้วก็ห่อค่ะ นี่ห่อยังไงก็ได้ให้เขาอยู่ติดกัน เอาไข่จิ้มเป็นกาวทาหน่อย นี้โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปดูขั้นตอนการทอดกันเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนการทอดปอเปี๊ยะกล้วยกันแล้วนะคะ นั่นก็คือเราต้องวอร์มน้ำมันไว้ก่อนให้มันร้อนได้ที่ แล้วทีนี้เราก็ใส่ที่เราห่อไว้ลงไปเลย เราจะทอดแค่พอให้ตัวเปลือกนอกเนี่ยกรอบ แผ่นปอเปี๊ยะกรอบแล้วก็สุกนะคะ นี่เอง กดเขาลงไปหน่อยให้โดนน้ำมันทั่วถึง แผ่นปอเปี๊ยะเนี่ยหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ หรือใครจะใช้เป็นแผ่นปอเปี๊ยะสดก็ได้ที่เอามาทำสายไหมเนี่ยที่เรากินกันนั่นแหละใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าระวังวานิลาครีมของเราเนี่ยมันจะทะลักออกมาเพราะว่าแผ่นค่อนข้างบางมากกว่าแบบนี้ แล้วทีนี้เราก็จะรอทอดให้เป็นสีเหลืองทอง ห่ออาจจะไม่ค่อยนี่นิดนึง ไม่เป็นไร โอเคค่ะ ตอนนี้ปอเปี๊ยะของเราก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นแล้วไปจัดแต่งจานกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งจานกันเลยนะคะ เราจะเอาวานิลาครีมที่เราทำเมื่อกี้ ปาลงไป นี่ โอเค แล้วก็ช็อกโกแลต นี้ทำเพิ่มค่ะ ให้ดูเป็นสวยงาม โอเค แล้วก็นำปอเปี๊ยะของเรามาตัด อย่างนี้เลย แล้วก็วาง เรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้ แล้วเราก็โรยไอซิ่ง รายการเรารวยอยู่แล้ว ใช้ไปเลย นี้ก็ใช้ไป ให้ทั่ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับ Crispy Banana นะคะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ ลองทำดู